สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการสร้างฐานข้อมูล โดยใช้ PHpMyAdmin นะครับผม หลังจากที่เราได้ลง Appserv เรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่ะวิธีเข้าเราก็มาสร้างผ่านโปรแกรม Internet Explorer ธรรมดาธรรมดาของเราเองนะครับผม จากนั้นก็ใส่ ยู อาร์ แอล ตามนี้ครับ เป็น localhost นะครับ slash php admin myadmin นะครับผม อ่ากดเข้าไปก็จะให้ใส่ username แล้วก็ password username ก็คือ root นะครับผม R O O T password ก็ที่เราตั้งไว้นะครับผม อ่าพอใส่ username แล้วก็ password ถูกต้องแล้วก็จะเด้งมาหน้านี้ครับ เด้งมาหน้าสร้างฐานข้อมูลนะครับผม ก็จะเป็น PHpMyAdmin เวอร์ชัน สองจุดสิบจุดสาม นะครับผม ตัวนี้สามารถใช้เป็นภาษาไทยได้ด้วยนะครับผม ตอนนี้เรายังไม่ได้สร้างฐานข้อมูลอะไรนะครับ ก็ดูจากตรงนี้ อ่าแล้วก็มาสร้างชื่อฐานข้อมูลใหม่นะครับผม ลองลองดูแล้วกัน เอาว่าชื่อฐานข้อมูลนี้ก็คือ test อ่า ตัวนี้แล้วก็มาคลิกสร้างตรงนี้ครับผม อ่า ก็ดูคำสั่ง เอส คิว แอล ก็คือ create database ชื่อว่า test ตรงนี้นะครับผม ดูง่ายๆเลย แล้วก็ตอนนี้มีชื่อฐานข้อมูลเรียบร้อยแล้ว แต่ยังไม่มีตารางฐานข้อมูล ก็คือตรงนี้นะครับ ไม่พบตารางใดๆในฐานข้อมูล อ่า มันก็จะให้มาสร้างตารางในฐานข้อมูลตรงนี้นะครับผม ลองสร้างสักอย่างหนึ่งแล้วกันก็คือ เป็นตาราง admin แล้วกันนะครับ ก็จะมี admin ไอ ดี admin username admin password อ่า ตั้งชื่อว่า tb ก็คือ table นะครับผม underscore อ่า underscore admin name of field นะก็คือมีมีสาม field นะครับผม จากนั้นก็คลิกที่ลงมือตรงนี้ครับ อ่า ก็จะได้หน้าตาของการลงรายละเอียดข้อมูลตรงนี้มาแล้วนะผมเอามาเริ่มกันเลยดีกว่า field แรกนะครับผมให้ตั้งว่า admin underscore id นะครับ ตรงชนิดเนี้ยให้เป็น in integer นะครับผม ลองพิมพ์ก็ได้ in อ่า ก็จะขึ้นมาแล้ว ความยาวของ ไอ ดี เนี้ยเซตสัก ห้า แล้วกัน การเรียงลำดับไม่ต้องนะครับผมมาปรับตรงนี้เลยเพิ่มเติมเป็น auto increment ก็คือให้มันเพิ่ม ไอ ดี ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม อ่า แล้วก็มาดูตรงนี้นิดนึง ตรงเนี้ยเป็นการกำหนด primary ก็คือเอ่อตรง ไอ ดี ส่วนใหญ่อะเขาจะกำหนดให้เป็น primary key หรือว่าคีย์หลักนะครับผม แล้วก็คลิกลงไป หนึ่งครั้งนะครับผม ก็ได้ field แรกแล้ว field ต่อมา field ที่สองนะครับผมก็พิมพ์ admin เหมือนเดิมครับ admin username อ่า เป็น varchar ก็คือเป็นตัวหนังสือหรือว่าตัวเลขก็ได้ ความยาวเซตเอาสักประมาณ สิบ แล้วกันนะครับผม แล้วก็การเรียงลำดับตรงเนี้ย เรามากำหนดค่าเป็นละตินนะครับผม Latin Swedish อ่าผมขออ่านอย่างนี้แล้วกัน ก็คือตัวนี้นะครับผม Latin หนึ่ง underscore Swedish underscore ci นะครับผม อ่าตรงการเรียงลำดับเนี่ยมันก็แล้วแต่การใช้ฐานข้อมูลนั้นๆนะครับผม แต่ว่าตอนนี้ เรามากำหนดเป็นอย่างนี้ก่อนละกัน แล้วก็ส่วนอื่นเนี่ยไม่ต้องกำหนดนะครับผมตรง username ต่อมา field สุดท้ายเรากำหนดเป็น admin underscore password อ่าเป็นวาชาเหมือนกัน password ยาวสักสักแปดนะครับ ไม่ไม่เกิน แปด การเรียงลำดับก็เหมือนกันกับตัวแรกอ่าเหมือนกันกับ username นะครับผม Latin Swedish นะครับผม อ่าตัวนี้นะครับผมเสร็จแล้วก็ อ่าลองลองดูว่าเราจะต้องใส่อะไรเพิ่มหรือเปล่า ตรงนี้จะใส่หมายเหตุอะไรหรือเปล่า ถ้าไม่ใส่ก็ มันจะมีหมายเหตุของตารางอีกทีนึง ลองใส่ว่า ทดสอบ ออกแบบตารางแล้วกันนะครับ อ่าเสร็จแล้วก็บันทึก อ่าก็เสร็จแล้วนะครับผม อ่าดูตรงนี้นะครับผมจะมีคำสั่งขึ้นมา ตาราง test ตารางในฐานข้อมูล test ชื่อตาราง tb underscore admin สร้างเสร็จแล้ว นี่ก็จะเป็นคำสั่งคำค้น เอส คิว แอล นะครับผมอยู่ตรงนี้ อ่าเป็นการบอกรายละเอียดต่างๆ ทีนี้ เราอยากจะใส่ รายละเอียดในตารางเข้าไปนะครับผมวิธีทำก็ไม่ยากเหมือนกันนะครับ อ่าคลิกตรงนี้เลือกทั้งหมดนะครับผม แล้วก็มาคลิกที่คำว่าแทรกตรงนี้ อ่าทีนี้มันจะแทรกได้ทีละสอง สองแถวนะครับผม อ่าก็คลิกตรงนี้ออกครับไม่สนใจออก ไอ้ตรง admin ไอ ดี นี่ครับผมไม่ต้องไปใส่ค่าอะไร เพราะว่ามันจะรันตัวเลขให้เรื่อยๆ อย่างตัวนี้เป็นตัวตัวครั้งแรกที่เราใส่ฐานข้อมูลลงไปก็จะเป็นหนึ่งนะครับผม อ่าแล้วก็มาใส่ตรง username ตรงนี้ อ่า admin ศูนย์หนึ่งอะไรก็ว่าไปครับ password ก็ อะไรก็ว่าไปตรงนี้ก็เป็น admin ศูนย์สอง password หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็ลองใส่ใส่ไปก่อนนะครับผม ทีนี้ก็ ลงมือครับ อ่า มันก็จะบอกว่า แถวที่ถูกแทรกก็คือแถวที่สอง แทรกเลขประจำแถวก็คือเลขสอง คำค้น คือถ้าเป็นแบบนี้ไม่ขึ้น error อะไรก็แสดงว่าเราสร้างฐานข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็คลิกกลับไปที่ ตารางฐานข้อมูลตัวนี้วิธีการดูฐานข้อมูลที่เราสร้างเข้าไปเมื่อกี้ครับในตารางของ
ครับ
ที บี admin นะครับผม เราก็ลองมาคลิกที่ ชื่อของฐานข้อมูลก็คือชื่อ test ตัวนี้ อ่าแล้วก็จะเห็นตารางฐานข้อมูล ที บี underscore admin อ่าแล้วก็ลอง คลิกเปิดดูตรงนี้ครับผม อ่าก็จะเจอ ฐานข้อมูล สอง อันที่เราสร้างขึ้นไปเมื่อกี้ก็คือ admin ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ admin ศูนย์สอง มันจะโชว์ทั้งชื่อ username แล้วก็ password ที่เราตั้งไว้นะผมสามารถแก้ไขลบหรือว่าเพิ่มได้นะครับผม หรือว่าจะปริ้นก็ได้ ทีนี้ เอ่อเราอยากจะรู้ว่าฐานข้อมูลที่เราสร้างเนี่ย มันไปอยู่ที่ไหน ชื่อฐานข้อมูล test ตาราง tb underscore admin เนี่ยอยู่ตรงไหน วิธีดูก็คือเราเข้าไปดูในโฟลเดอร์ที่มันเก็บไฟล์ของโปรแกรม Appserv นี้ไว้นะครับผมก็คือเข้าไปที่ Drive C อ่านี่คือ Drive C นะครับผม จากนั้นก็มาที่โฟลเดอร์ Appserv ตัวนี้นะครับ แล้วมันคลิกเข้าไปก็จะเจอโฟลเดอร์อยู่สี่โฟลเดอร์ เราเลือกที่ MySQL ครับ อ่า มาเจออีกสี่โฟลเดอร์ก็เลือก Data ก็จะเจอโฟลเดอร์ที่เราสร้างชื่อฐานข้อมูลไว้ก็คือโฟลเดอร์ตัวนี้ครับโฟลเดอร์ test อ่าโฟลเดอร์ test ตัวนี้ครับก็ดับเบิลคลิกเข้าไป ก็จะเจอตารางที่เราสร้างขึ้นมาก็คือ tb underscore admin อ่ามันก็จะมี frm myd myi ก็คือตัวเนี้ยเป็นส่วนประกอบที่จะทำให้ฐานข้อมูลเราสามารถใช้งานได้นะครับผมอ่าทีนี้เราก็กลับไปที่อ่าทีนี้เราก็กลับไปที่ตัวหน้าตาฐานข้อมูลที่เราสร้างไว้นะครับ ที่ Internet Explorer นะครับ ก็อ่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้เราต้องการสร้างตารางอะไรเพิ่มแล้วก็เข้ามาคลิกที่ test หนึ่งเนี่ยครับผมแล้วก็ตั้งชื่อตารางที่เราจะสร้างแล้วก็กำหนด field ไปกำหนดรายละเอียดแล้วก็สร้างเหมือนเดิมครับคล้ายๆกับตาราง tb underscore admin ตัวนี้นะครับผม ทีนี้เราอยากจะลบตารางนี้ทิ้งก็คือตาราง tb admin ทำไม่ยากเหมือนกันครับ คลิกตรงนี้เลยครับผม เสร็จแล้วก็คลิกที่โยนทิ้งตรงนี้ คุณต้องการจะลบ table tb underscore admin ใช่หรือเปล่าก็กดโอเคไปครับผม ก็หายไปแล้วนะครับผม ชื่อฐานข้อมูล test ตอนนี้ไม่มีตารางสักตารางเลยนะครับผม ทีนี้เราอยากจะลบชื่อฐานข้อมูลด้วย สร้างแล้วก็ลบทิ้งให้หมดเลยนะครับ ก็คืออ่าคลิกที่ test ชื่อฐานข้อมูลจากนั้นก็คลิกที่โยนทิ้งอ่า you are about to destroy complete อ่า delete data พวกนี้ก็คือต้องการจะลบฐานข้อมูล test หรือเปล่า จากนั้นก็คลิกโอเคครับอ่าฐานข้อมูล test ก็หายไปอ่านี่ครับเป็นวิธีการสร้างฐานข้อมูลอย่างง่ายใน PHpMyAdmin นะครับผมสร้างฐานข้อมูล แก้ไขฐานข้อมูล insert data แล้วก็ลบฐานข้อมูลทิ้งไปเลยนะครับผม ยังไงก็ลองไปทำดูแล้วกันนะครับผม ก็ไม่ยากมีหนังสือคู่มือต่างๆ ตามเว็บไซต์ให้ศึกษาลองดูแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ